สวัสดีค่ะทุกคนก็ห่างหายจาก การทำวิดีโอไปนานเลยนะคะ วันนี้นะได้โอกาสที่จะมา อัปเดตผักสวนครัวหลังบ้านนะคะอันนี้ต้นไม้นะที่ปลูกไว้นะคะ ดอกไม่ค่อยมีอะทุกคนมีแต่ต้น ดอกมีน้อยมากเลยอะ เนี่ย สวยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสวนกันเลยนะว่าตอนเนี้ย มีผลผลิตอะไรบ้างที่สามารถเก็บเกี่ยวกินได้นะ มีแม่มาด้วยค่ะแม่
นี่แตงลูกใหญ่
มีแม่มาด้วยมีแตงอ่ะเก็บเลยแม่เก็บเลย เอาเลย
อันนี้เอาไว้ลูกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้
เอาสองลูกเลยก็ได้แม่
เอา
เพราะว่ามันกำลังมีลูกเล็กๆกำลังออกมาเดี๋ยวมันจะได้โตเร็ว
อือฮะ
มันสองต้น
โอ้
นี่ไหนมาโชว์เพื่อนๆหน่อยแม่ลูกใหญ่ขนาดไหน
ลูก ลูกใหญ่ใหญ่
<laughs> ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่เนาะ
<laughs> ลูกใหญ่
โอ้
แตงอะไรวะเนี่ย
เอาแตงไทยของเรานี่แหละ
นี่
แต่ว่ามันแก่แล้วเนาะเราก็ต้องเอาไปแกงอย่างเดียวอะ
อ่า
เอาไปแกงได้
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ อ่า
ไปทุกคนเดี๋ยวหมวยจะพาชมสวนหลังบ้านเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ มีเยอะอยู่นะมีเยอะอยู่
ไอ้ลูกไอ้นี่สิ
ลูกพรุนก็มีอ่ะทุกคน
เออ
นี่ลูกพรุน
กัน ฮะ
ลูกพรุนกำลังจะแก่
กำลังจะแก่
แต่ยังไม่แก่ <laughs> ยังไม่สุก กำลังมีสี เริ่มละเริ่มละเริ่มนิ่มนิดนึง <laughs> ยังกินไม่ได้
สงสัยของหมวยจะหวาน
หวานเนี่ยหวาน
หวานใช่ไหม
หวาน ปีแรกที่เขามีให้กินนะโอ้ยหวานอร่อย
ชิมก่อน
อร่อยมาก
ชิมก่อน
โอ้ยแต่ยังไม่แก่นะโอ้ยมีลูกหนึ่งลูกหนึ่งนะด้านบนเอาไหมอ่ะ
มีลูกนึงอันนั้นเด็ นั่นเด็
เอาถึงไหมอ่ะ
ถึง
อ่ะโอเคแต่ยังไม่แก่เต็มที่อ่ะแต่ก็ชิมได้อ่ะชิมอ่ะชิมให้เพื่อนๆดูหน่อย
หวานใช่ไหม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อืม
ยังไม่แก่ใช่ไหมยังไม่สุกเต็มที่
มันหวานอมเปรี้ยว
อ๋อแต่ถ้ามันสุกนะหวานมาก
นี่
นี่มันยังไม่สุกเต็มที่
เอออร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่เลยเนี่ย ยังไม่สุกเลยอะทุกคนใกล้ละใกล้ละแต่หมวยแอบชิมไปแล้วนะลูกนึง <laughs> มีแอบชิม <laughs> อุ้ยพรุนหมวยดกไหมเนี่ยปีเนี้ยเนาะ
อืมเยอะ
โอ้ มีเนี่ยแม่ลูกนึงเนี่ยข้างบนนี่อีกลูกนึง อุ้ยสูง ถึงไหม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 นี่นะนี่ค่ะ นี่ โอ้ยยังไม่แก่เลย <laughs> ยังไม่สุก แต่ก็จะชิมอะยังไม่สุกก็จะชิมเนาะ กรอบอร่อย
เออลูกคุณ
มะเขือเทศก็มีค่ะ
มันเยอะจริงๆ มาดู มาดู
ดูมะเขือเอ้ยไม่ใช่มะเขือ
แตงเนี่ยมาช มดอกตะวัน
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวดกมาก
เต็มเลยนะ
เต็มต้นเลย
ไหนดูสิ
นี่ถั่วฝักยาวแม่ เอาไปกินไหมเก็บไปกินปะ
โอ้ยหัว
เก็บไปกินเลย นี่มะเขือเทศ อันนี้พี่ออนแกให้มาเนาะ อันนี้สุก <laughs> มะเขือเทศตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะคะแล้วก็มีฝนตกมาเนี่ยอาทิตย์นี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลา
โอ้เยอะจริงๆ
ยาวมากโอ้สตรอเบอรี่ยังมีสุกอีกลูกหนึ่ง <laughs> นี่ชิมดีกว่าเก็บก่อน
โอ้ย
ชิมเลย
เอาไปตำส้มกินเป็นไง
สตรอเบอรี่
ทำไมไม่เก็บหัวละพาแช่แข็งมันเลย
เริ่ม เนี่ยทุกคนนะมะเขือเทศสุกแล้ว เก็บหัวละพายก็เก็บไปแช่อยู่
โอ้เนี่ย
เก็บทุกอย่างนั่นแหละ
เนี่ย
มะเขือเทศเดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะ มะเขือเทศปลูกเองมะเขือเทศออร์แกนิก อร่อย แม่มะเขือเทศอร่อย
ก็แม่ก็กินน้ำมันตั้งหลายลูก
อร่อย
หวาน
เดี๋ยวหมวยจะพาไปดู พริกที่เราปลูกนอกบ้านนะคะ เนี่ยนะคะพริก ปลูกหลังบ้าน ค่ะพริกหนุ่มนะคะเนี่ย ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะ เนี่ยนะ เยอะนะคะเยอะอยู่เยอะอยู่ เนี่ย พริกอ่ะมะเขือเทศก็มีมาเนี่ยทุกคนนะมะเขือเทศ เยอะฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวหมวยพาไปดูฝั่งนู้นนะ นี่ค่ะทุกคนฝั่งนี้ก็มี มะเขือเทศสุกด้วยสุกด้วยนะคะเนี่ยอ่ะ เยอะเลยเยอะเลย เนี่ยนะคะเห็นไหม โห แต่ว่าเริ่มหนาวนะหมวยไม่แน่ใจว่าเขาจะสุกทันไหมคะเนี่ยโอ้โหอันนี้ เยอะมาก เต็มเป็นพวงเลยนะคะนี่แล้วมีต้นพริกอยู่ข้างหน้าด้วย นี่นะคะ พริกหนุ่ม พริกหนุ่มปลูกเอง ปลูกจากเมล็ดนะคะ มะเขือเทศด้วยเดี๋ยวเราจะชิมอีกลูกนึง ชิมมะเขือเทศเลยนะคะที่เก็บมาด้านหลังนะคะนี่
น้ำยก
อร่อย หวาน มะเขือเทศหวานอร่อยฮะ โอเคเดี๋ยวหมวยจะพาไปดู ด้านใน บ้านเพาะปลูกมีอะไรนะคะตอนนี้ นี่นะคะบ้านเพาะปลูกก็มีต้นกะเพราค่ะทุกคน กะเพรานะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือแมงลัก กะเพรานะคะนี่กะเพรา หมวยได้มีการเด็ดยอดเขานะ เอาไปแช่แข็งไว้ ส่วนสองต้นนี้นะคะก็นี่ก็กะเพราเหมือนกันนะ อันนี้หมวยปล่อยเขาไว้ให้เขาเป็นดอกนะเราก็จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะไว้สำหรับปลูกปีหน้านะ เก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เราไม่ได้ไปเมืองไทยอะทุกคนเราก็จะไม่มีเมล็ดพันธุ์ปลูกนะคะปีหน้าก็เลยต้องเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป ส่วนอันนี้คือต้นองุ่นนะคะ องุ่นปีนี้ก็มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> พวงเดียวอะพวงกระจิ๋วเดียวอะแค่นี้เองเดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูนะ เก็บสักลูกหนึ่ง นี่จ้ะ ลูกจิ๋วหลิว ชิมเลยแล้วกันนะคะ อมเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวหวานหวาน เอาไปดองคงจะอร่อย ส่วนนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้ แม่กำลังเก็บถั่ว
เยอะจริงๆ
แม่กำลังจะเอาถั่ว
คือพัดกินมั้ง
พุ่ม
นะ พัดจะอร่อยไหม
ชอบกินตำถั่วไหม
แม่ตำอร่อยไหม
ฉันชอบกินตำถั่ว
ลองตำหรือยัง
ตำไปแล้วรอบนึง
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีเพราะว่าถั่วมันเหมือนแบบเป็นถั่วเขาเรียกอะไรอะมันจะเหนียวเหนียวหน่อยมันจะเหนียวเหนียวอ่ะ มันไม่เหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราหรอกมันจะเหนียวเหนียว แม่ก็ลองชิมสิ
เดี๋ยวแบ่ง กัน มันพอกิน
เนี่ยทุกคนหมวยจะโชว์แตง <laughs> กวาเนี่ยกำลังออกอีกหนึ่งลูกเนี่ยลูกเล็กๆเห็นไหมคะนี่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  นี่นะจ๊ะอีกลูกหนึ่งด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้อุ้ย มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยทุกคน จิ้วริ้ว ลูกเล็กๆเนี่ย นะคะ ไม่รู้มองเห็นไหมเนาะ กล้องอยู่ด้านบนหัว อ่ะ คน มะเขือเทศ มะเขือเทศ มีความสุขอ่ะเด้ออยู่กับผักกับต้นไม้ผลไม้นะ ความสุข ทำงานบางครั้งอ่ะเราก็เครียดมานะทุกคนเราก็มาดูผักสวนครัวของเรานะมีความสุขอันนี้ก็แตงกวานะทุกคนเนี่ย นี่นะจ๊ะแตงกวา อ๋อแม่เก็บถั่ว อันนี้ทานตะวันนะทานตะวันใหญ่นะคะยังไม่เห็นดอกเลยเห็นแต่ใบ <laughs> ต้นนี่ยักษ์มาก ส่วนอันนี้โดนทากกินไปหมดเลย นะ นี่นะจ้าโอเค อันนู้นออกดอกหนึ่งดอกทานตะวันนะคะ พันธุ์เดียวกันนะทุกคนแต่ตอนนั้นต้นมันเล็กอะ อันนี้เพิ่งซื้อมาปลูกปีนี้นะคะเนี่ยนะ Red Correct อันนี้ก็เป็น Blackberry ยังไม่สุกเลยแต่กำลังจะเริ่มสุกแล้วนะคะเปลี่ยนสีนิดนึง พามาชม ต้นไม้สีเขียวตรงนี้หน่อย <laughs> ส่วนต้นนู้นก็เป็นต้นไม้ อันนี้หมวยจะมาปลูกต้นไม้นะคะ ยังไม่เสร็จนะยังไม่ได้เอาดินมาลงยังไม่ได้ทำนะคะ ส่วนตรงนู้นนะสตรอเบอรี่ก็ได้เก็บกินไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ นี่นะจ๊ะ ดอกไม้สีนะสวยแต่ว่าออกดอกไม่ค่อยเยอะทุกคนมันออกมันนิดเดียวหมายว่า มีแต่ต้นมีแต่ใบอะเยอะ ใหญ่มากว่าดอกวันนิดเดียวเองค่ะ กุหลาบก็ยังมีนะด้านนู้นอยู่หน่อยนึงกุหลาบเห็นไหมคะสีแดง นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูพริกในบ้านนะ ไหนนั่นนะคะพริก มีพริกในนี้ด้วย นี่นะคะพริกหนุ่ม อันนี้มะกรูดนะคะต้นใหญ่มากมะกรูด ตัดกิ่งเขานะตัดยอดเขานะคะทีนี้เขาก็แตกยอดออกมาโอ้โห1 2 3 4 5ยอดอะทุกคนพอตัดตรงยอดเขานะเขาก็แตกออกมาอีก5ยอดนั้นเนี่ยไว้ตัดตรงเนี้ย ตัดตรงจุดนี้นะคะตรงเนี้ย ทีนี้เขาก็มีการแตกยอดออกมาเยอะเลย นี่พริกหนุ่มค่ะนี่นะคะ โอ้โหเนี่ย ฝักพริก ใหญ่กว่านิ้วหมวยอีก <laughs> ใหญ่กว่านิ้วอีก ภูมิใจมากปลูกพริกปีนี้อันนี้คุณยาย
<laughs>
<laughs> คุณยาย
เต็มเลยนั่นน่ะ
เต็มเลยอันนี้มะขามนะคะทุกคนมะขามนะมะขามหวาน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพริกนี่จ้าพริกหนุ่มพริกหนุ่มโอ้โหนี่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 ทุกคนนี่อีกนี่ ได้กินพริกดูนะปีนี้ ปีที่แล้วปลูกไม่ได้กิน กินได้หน่อยเดียว หนาวมาก่อน นี่ฝั่งนี้ก็มีทุกคน พริกค่ะพริกโอ้ยเห็นไหม ลูกโตเนี่ยเขาเรียกลูกหรือว่าเรียกผลหรือว่าเรียกอะไรเม็ด
เม็ด จะเรียกเม็ด
เม็ดใหญ่มากเนี่ยใหญ่กว่าใหญ่ยาวกว่ามือหมวยเองนะ พริกหนุ่มนะคะไม่รู้ว่าเผ็ดขนาดไหนนะหมวยยังไม่อยากจะเก็บไปกินนะเพราะว่า กลัวเขายังไม่แก่เต็มที่แล้วทีนี้เขาจะนี่ถั่วของเรานะผลผลิตของเราแม่เก็บมา กลัวเขาจะไม่เผ็ดนะคะถ้าเขาไม่แก่เต็มที่อะนะเราก็อยากให้เขามีรสชาติเผ็ดนะคะ เราไม่อยากได้พริกหวานนะเราอยากได้พริกที่เผ็ดเผ็ด เผ็ดร้อน
ยัง แม่ยัง อีกเป็นเดือนนะถึงจะแก่
ฝักใหญ่มาก โอ้
ตอนที่แม่ดูดดินอะ
นี่
เดือนหนึ่งพวก เม็ดต้นหนึ่ง20ถึงไหมเนี่ย20 เม็ด
บางต้นถึงบางต้นไม่ถึง
เนอะ
จ้ะ อันนู้นส่วนนี้คือมะกรูดนะคะที่หมวยปักชำนะ คือได้การหมวยตัดยอดเขานะคะที่ต้นใหญ่อะนะแล้วทีนี้ก็มาปักชำเนี่ยเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะทุกคนเห็นไหมยอดเล็กๆเนี่ย ตรงนี้นะคะมีรากแล้วด้วย3รากเนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้รากหนึ่ง ว้าวปลูกเองมีความสุข โอเควันนี้เอาพืชผักสวนครัวมาอวดนะคะมาโชว์กันนะ ยังไงก็ต้องขอทุกคน ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะร่ำรวยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ